นั่งเจริญเมตตาภาวนากัน ตั้ง สติ เข้ามาภายใน กายในใจตน ความรู้สึกนึกคิด ทุกอย่าง อย่าได้ วุ่นวายเรื่อง อดีตที่ผ่านมาอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปวุ่นวาย ให้ตั้งใจกำหนดลมหายใจเข้าออก ที่พวกเรามัน เหนื่อยมันล้า ที่มันฟุ้งซ่านรำคาญ หัวจิตหัวใจมันเหี่ยวเฉาอย่างนั้น มันทุกข์เพราะความคิด มันทุกข์เพราะความคิด แต่เราก็ไม่ไม่ไม่เห็น หลายต่อหลายครั้งมันก็ยินดี ยินดีเพราะสิ่งที่ตนเองคิด คิดเรื่องดีก็พอใจนะ ฟุ้งเรื่องไม่ดีปรุงแต่งเรื่องไม่ดีก็ ฟุ้งอยู่นั่นแหละ ผลสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันก็ทำร้าย กายทำร้ายใจเรานี่แหละ ถ้าหากพวกเราไม่มีการ เตรียมตัวเตรียมใจ ใช้ชีวิต มีแต่ความประมาท ไม่ต้องไปดูคนอื่นหรอกดูกายดูใจพวกเรานั่นแหละ ถ้าหาก จิตใจมันไม่ยอมรับ ว่าตนเองนะ มีข้อบกพร่องว่าตนเองมีข้อด้อยว่าตนเองเนี่ย หลงทาง มันก็ไม่มีทางที่จะเดินถูก ไม่มี เอกมโควิสุทธิยาทางสายนี้เป็นทางสายเดียวที่เดินถูกที่สุด ไม่ว่าจะมีเงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านขนาดไหนก็ตามแต่ มันยังต้องเวียนกลับมาเกิดเหมือนเดิม เวียนกลับมาตายมาเกิดเหมือนเดิม จะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จะเป็นเศรษฐีมหาศาลเศรษฐีปดุมพีก็ตามแต่ เราก็ดูเลย ชีวิต มันมีอะไรที่ทำแล้วมันเสร็จไหม มีห้าแล้วอยากได้สิบ มีสิบแล้วอยากได้ร้อยมีร้อยแล้วอยากได้พันผลสุดท้าย มีแต่ความว่างเปล่า ถึงกระนั้นก็ยังไม่เห็น ไม่เห็น สมบัติเลิศสมบัติประเสริฐที่แท้ อยู่ที่กายที่ใจตน ถ้าสติเรามีเรารู้ว่าต้นมันคด ท้ายของชีวิตปลายถ้ามันตรง มันก็ไม่ขาดทุน คนที่เคยมีลูกมีเมียมี ครอบครัวมาบางทีมัน มันคด คดกับภรรยาคดกับสามีคดกับลูก ต้นมันคด ไม่ได้ทำหน้าที่ด้วยความเป็นธรรม มีภรรยาก็นอกใจมีสามีก็นอกใจมีลูกก็ไม่ค่อยดูแล เรียกว่าต้นคด แต่ถ้าเราไม่มีสติ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะตรง ไม่มี แต่ถ้าเราตั้งสติ เราลองนึกดู องคุลิมาน ฆ่าคนมาเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าบอกตั้งสติ ตั้งสติ อดีตที่มันเกิดมันก็ดับไปแล้ว สิ่งไม่ดีที่มันเกิดมันก็ดับไปแล้ว เพราะความโง่เขลาของปัญญาเราเอง เพราะความโง่เขลาของปัญญา เราก็นึกว่าเราจะไม่แก่ ก็นึกว่าเขาจะไม่หลอก นึกว่าเขาจะไม่โกหก นึกว่าเขาจะเป็น นึกว่าตนเองจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ท้ายที่สุดมันไม่ใช่ มันมีแต่ความเสื่อม ถ้าไม่มองเข้ามาที่กายที่ใจตน ชีวิตนี้ไม่มีโอกาสที่จะเห็นความผิดของตนเองสักนิด มันเห็นแต่ความดีตรงนั้น เห็นดีตรงนั้นก็เรียกว่าอวดดี มันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริง ความชั่ว ความเลวร้าย ความเอาแก่ เห็นแก่ตัว ความเอารัดเอาเปรียบของตนเอง มันไม่เห็น เพราะมันไม่มีธรรม จิตถ้ามีธรรมเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันมันจะสำรวจกายสำรวจใจตน เมื่อคิดถูก พูดก็พูดถูก เมื่อคิดถูกทำก็ทำถูก คนที่มีอคติเกลียดคนโน้นเกลียดคนนี้นะ จิตมันคิดผิด หนักๆเข้าเกลียดพ่อเกลียดแม่ เกลียดญาติพี่น้อง ไม่ไปมาหาสู่ ฉันจะอยู่อย่างนี้ ฉันจะอยู่อย่างนี้ ฉันพอใจอยู่อย่างนี้ แต่ไอ้พอใจนั่นน่ะ มันทำผิด เพราะใจมันเห็นผิด มันก็เลยทำผิด ไอ้ที่เห็นถูก ไม่มีทาง เพราะว่าบาป บาปมาปิดกั้นไว้ บาปมาปิดกั้นไว้ จึงทำให้ใจไม่ได้เกิดปัญญา เมื่อจิตหัวใจของพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าหากเราไม่ เข้าหาพระธรรม ไม่เข้าหาครูบาอาจารย์ ไม่มีทางหรอก ที่จะดีได้ ใจดวงนี้ ถ้าเราไม่เข้าหาครูบาอาจารย์นะถ้ามันดีจริงเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนี้หรอก อย่างที่พวกเราเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารตายแล้วตายอีกเกิดแล้วเกิดอีก บางภพบางชาติไม่รู้เป็นอะไรเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ สารพัดเลย ใจเราท่านทั้งหลาย พึงพยายามตั้งสติบ่อยๆ ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าพุทโธ ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจออกพุทโธ จนกระทั่งจิต ได้รับความสงบ เวลาพิจารณา เรื่อง ราวต่างๆใจดวงนี้มันจะเข้าใจมันจะแจ่มแจ้ง แต่ถ้าจิตไม่เคยเห็นความสงบ เวลามันยกขึ้น มาพิจารณาเรื่องราวปัญหาต่างๆมันจะไม่มีทางรู้เรื่อง เพราะว่าใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ใจที่เห็นถูกใจที่คิดถูก ด้วยความเป็นธรรมมันไม่มี ก็เหมือนกับเราเราดำเนินชีวิตเนี่ย พอได้เปรียบโอ้ยดีใจ พอได้เปรียบเนี่ยดีใจ พอเสียเปรียบเนี่ยไม่ได้แล้ว ทะเลาะกัน ครูบาอาจารย์ท่าน สละบ้านสละเรือน ไปอยู่ถ้ำ ไปอยู่เงื้อมผา ไปอยู่ป่าช้า กี่วันกี่เดือนกี่ปี กว่าจะพอมีอัตมีธรรมมาของจิตของใจสักนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่ใช่ของง่าย ถ้าหากเรา ไม่ตั้งสติ ไม่กำหนดจิตกำหนดใจเข้ามาภายใน มันถึง มันถึงยาก มันถึงยาก จิตที่มันอยู่ในอารมณ์อารมณ์ที่หลง วิบากกรรมเนี่ยมันน่ากลัว วิบากกรรมเนี่ยมันน่ากลัว เราลองนึกดู บางคนเกิดมา เป็นลูกเศรษฐี แต่สุขภาพไม่ไม่ดี เป็นเอ๋อเป็น โรคสติปัญญาอ่อน เยอะแยะ นี่คือเรื่องของข้อปาณาติบาตทั้งนั้นเลย เคยบังเบียดเคย ทรมานเคยเข็นฆ่าเขาด้วยความ สะใจ วิบากกรรมเหล่านั้นมันก็ไล่กลับขึ้นมา เหมือนกันกับบางคนเกิดมาบางทีเกิดในตระกูลร่ำรวยแต่ก็รักษาทรัพย์ไว้ไม่ได้เหมือนกันก็มี บางคนก็รักษาทรัพย์ไม่ได้บางคนเกิดมาพ่อแม่ก็ไม่ได้รวยแต่ว่าเกิดมาแล้วตั้งใจทำงานทำการจนตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีเงินมีทอง อันนี้เป็นเรื่องของศีลข้อที่สอง ใครรักษาได้ แม้ในอดีตปัจจุบันก็เป็นผล กาเมสุก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าให้ เป็นผู้ที่รัก เดียวใจเดียว ไม่ให้ นอกจิตนอกใจภรรยาสามีตน เพื่อป้องกันปัญหา เพื่อป้องกันปัญหา อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ข้อที่สี่ที่ว่าด้วยเรื่อง มุสาก็คือการไม่พูดโกหก การไม่นินทาด่ากันการไม่กล่าวร้ายว่าร้าย ทางกลับกันก็ท่านให้เป็นคนที่พูดตรง ไม่มีสัจจะ สิ่งเหล่านี้มี มันเป็นเหตุเป็นผลทั้งนั้น คุณจะนับถือ ศาสนาอะไรก็ตามแต่ คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ เหมือนกันถ้าหากพวกเราพิจารณาดีๆ ในขณะเดียวกันถ้าหากเราท่านทั้งหลาย มีแต่ มีแต่เมา ในวัย เราอย่าลืมนะว่า ช่วงที่ เป็นเด็ก ช่วงที่เป็นเป็นเด็กเนี่ย เด็กมาถึงประมาณนั้น ไม่เกินสิบห้าเนี่ย มันเป็นช่วงที่มีความความสุข ใจมีความสนุกสนาน พอเริ่มโตขึ้นยี่สิบ ยี่สิบห้าบางคนก็ อย่างเราเห็น พ่อแม่ ไม่ได้มีแนวทางไม่ได้มีปัญญาอะไรในเรื่องของการภาวนาของการปฏิบัติ ก็มักจะบอกว่าเออลูกเอ้ยแต่งงานเถอะจะได้สบาย ลูกเอ๋ยแต่งงานเถอะจะได้สบาย จริงๆอ่ะ พอไปถามพ่อกับแม่เนี่ยพ่อมีความสุขไหม แม่มีความสุขไหม อึกอึกอักอักเดี๋ยวตอบก็ไม่ชัดอ่ะ บางทีก็ทะเลาะกัน ฉะนั้น เมื่อเราพิจารณาดีๆ ตรงนี้แหละท่านบอกว่า ใจของตนนะมันหลอกอารมณ์ของตนเองอยู่ร่ำไป ใจของตนเองนะมันหลอกอารมณ์ของตนอยู่ร่ำไป มันหลอก หลอกอารมณ์ เพราะตรงนี้ถ้าหาก เราเห็นด้วยจิต ที่เรายอมรับว่ามันมันหลอก มันถึงจะวางได้ แต่ถ้า แค่ได้อ่าน แค่ได้ยิน แต่ใจมันไม่ได้เห็นโทษ มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ ต่อใจผู้ภาวนาสักนิด ถ้าหากเรา ตั้งสติ บ่อยๆ ระลึกรู้เห็นลมหายใจเข้าออกบ่อยๆ ใจของเราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นความสงบ เมื่อใจเห็นความสงบ ใจก็ย่อมที่จะมีความตั้งมั่น ในเวลาจิตใจที่ตั้งมั่น ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เข้ามากระทบ ในแต่ละครั้ง แต่ละครั้งแต่ละครั้ง จิตนี่ก็ย่อมที่จะ พิจารณา ลงไปว่าโอ้ กายนี่ไม่เที่ยง ใจนี่ไม่เที่ยง ไม่มีอะไรที่มันเที่ยงสักอัน นั่นแหละเราท่านทั้งหลาย หัวจิตหัวใจ ของเราเอง ถ้าหากเรา ไม่ใคร่ควร ปัญญาที่มันจะเกิดขึ้นภายในใจเราพวกเราไม่มีโอกาสที่จะเห็น มีแต่ ความเผลอ มีแต่ความ ผิดพลาด เท่านั้นแหละที่จะเกิด ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ชีวิตเนี่ย ให้ได้ภาวนา ความฉลาดนะถึงถึงจะเกิด การภาวนาการปฏิบัติ เมื่อเราฝึกฝน อบรมด้วยความต่อเนื่อง เมื่อเรามีการ เตรียมตัวเตรียมใจอยู่ไม่ขาด การภาวนาการปฏิบัติ ก็ย่อมที่จะสำเร็จผล อย่างแน่นอน ขอคุณงามความดีบารมีทั้งหลายที่เราได้สร้างสั่งสมจงเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นบรมปัจจัยหนุนนำบำส่งแผ่เมตตากุศลทั้งหลายปวงให้กับ ญาติพี่น้องตลอดจนถึงโลกเทวดาภูมิเทวดา อากาสาเทวดาภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระคงคาเพิ่งเข้าไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง มารทั้งหลายทั้งปวงศัตรูพวกท่านทั้งหลายทั้งปวง ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุข อะหัง สุขิโต มิ เนตุโก มิ อาเวโร มิ อาบยาปัจโจ มิ อ นิโกโหมิ สุขีอัตตนังบริหารามิ สัมเมสัตตาสุขิตาหุนตุ สัมเมสัตตา อเวราหุนตุ สัมเมสัตตา อัปยาปัจจหุนตุ สัมเมสัตตาอานิกาหุนตุ สัมเมสัตตาสุขีอัตตนังบริหารันตุ สัมเมสัตตาสัพพะทุกขปมุจจันตุ สัมเมสัตตารัตตสัมปติโตมาภิกาชันตุ สัมเมสัตตากัมมสกากัม ทายาทากัมมโยนิกัมมบันตุกัม ปฏิสรณา ยังกัมมังกริตันติกัลยาณังวาปาปะกัง ตัสสะทายาทาปวิสันติ สัมเมสัตตาสัตตาหุนตุ อาเวราสุกาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุข เมื่อเถิด ตังบุญยังพรังไมหังสัพ พะกีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด กราบรัตนตรัย เมตตาเมตตา